อันนี้ทำออเดอร์นะคะ มีออเดอร์ก๋วยเตี๋ยว สิบถุงสิบถุง อันนี้ก็มีสองออเดอร์นะ ใส่เดียวได้ สิบเนาะ สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบให้เผื่อหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด
เอาน้ำปลา
แปด เก้า สิบใช่เลย เอาเอาถุงเล็กดีกว่า อันนี้ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยว เอาถ้วยอยู่อ่ะ
เอา
เอาอันนี้เอาถ้วยใส่
เนี่ยจุดสำคัญที่ว่าอยู่หม้องนี้แหละที่ว่ามีหมูเสียน่ะ
เดี๋ยวช้อนกัน
ใส่ถ้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบให้เผื่อหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้า ขาวนะ
เอาแล้วแล้ว
สีขาว
นี่เขาธรรมดาหรือพิเศษ
มีขาวธรรมดาหนึ่งสอง สาม ขาวสาม
ธรรมดา
อืม ใส่ถุงเลยง่าย ก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงเลย น้ำก็ใส่เลยไม่ต้อง
ใจสองร้อยลูกเราให้ ลูกเราลดให้แล้ว
เส้นเล็กเส้นเล็กสอง
เอาน้ำเยอะบาทเอาเหนียว
เส้นเล็กอีกสอง มาม่าธรรมดา อ๋อบะหมี่บะหมี่ธรรมดา
สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็บาท ร้อยสี่สิบ โอ้โอ้
เป็นเล็กแต่ธรรมดา
ธรรมดาหมด เสียกันเดียว
บ่เห็นบ่ผ่าน
คนรอแต่ละจะมาที่ไรว่าก็เลย
ใส่มองใดมองโอ้โหโทษที ไหนล่ะ โอ้แต่แผงกันได้โอ้ยนี่ล่ะโดนโดนมากจริง มันต้องมาดูดู ข้างหลังมันดู มันหมุนทางขึ้นนี่มันเที่ยวยากเนี่ยมันเป็นทำไมเนี่ย ดี ดีตมมื่นก็เลยเป็ดปาดอยู่เลยมื่นที่มันเป็นพอจะสมัยเป็นเด็กน้อย ทางบ้านเฮา เอาดินแดงๆมาเทไว้ละบัดนี้ เหยียบมือหน้ามือหลัง
มือกับสร้างมันไม่อยากให้ล่มเด้อ
โอ้ย
ล่มเจ็บเลยแล้วไม่ใช่
กันแหงกันเจ้นกันดินใหญ่พุ่งๆกันโอ้ฝนตก นี่นอนดี
เรารู้
นั่ง
เป็นสอง
เรื่อย ยืนยัน
ครบแล้ว สิบบอก
เอาครับจบแล้ว ครับ
แต่ผมมันนั้นมันมีมันมีผลกับตัวมามาเป็นเรื่องเก่า
มันไม่เป็นอย่างดอกได้อยู่ ตัวแยกกัน อยากจะลองไปก่อนได้ หนึ่งสองหนึ่งสองสามเจ็ด แปดเก้าสิบหมดแล้ว เดี๋ยวที่จะลองไงเลย
แต่ก่อนได้เปรียบได้ลงเลย แต่ท่านมีผู้ใดอยู่ แปด
เอาอันไปเอาน่องน้ำยุงมาต้มอีกด้วย ก็เดี๋ยวเฮ็ดให้นั่งอยู่ ลงสี่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน เอาเอาน่องมาสักโลนึง น้ำยุงเอาอยู่ไปเลย
เอ่อ
เออ ตอนตอนที่ส่งรูปทิ้งนั่นเหรอ ไปถามแม่ไปถามคือแม่ทำปุ๊บจะติดเลย โอเคนะแม่มันไม่ออกนะ เท่าไหร่
เป็นร้อยบาท
นะ
ยังยัง
มันเจ๊
เอาไปแล้ว
เสร็จนะ
แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนที่รับชม
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า